วันนี้ค่อยกสิมาลงแรงกันสองคนสิเป็นจั้นดไปเบิ่งกันเลยมากับลูกแขนคือเกาทุกคนบอกเลยว่าเกมนี้ยังดูยังเดือดหายนิงคนไปทั่ว ตัดภาพมาอยู่ในเกมตอนนี้ค่อยกัเห็นคนสองคนแล้วก็ขี่สลิงไปหาเลยแล้วมันก็แล่นขึ้นเฮือนค่อยก็เลยแบบว่าแล่นขึ้นไปน้าเลยแล้วก็จับปืนสั่นนี่แหละยิงยิงยิง,งแต่ว่าพื้นที่มันคับแคบมันยิงยากค่อยเลยแบบดาวให้มันสองคนลุมแล้วก็มีเพื่อนขึ้นมาเพราะว่ามันจะตายแล้วแล้วก็จับปืนยิงยิงยิงเรียบร้อยเก็บตองแบบซิวซิวเลย จากนั้นก็ได้แลนไปซุบแล้วค่อยกาเกิดใหม่แล้วก็ลงบอลเก่าแล้วมันก็มีคนภายตรงข้ามยิงเอ้าดาวเสยเพื่อนก็เลยขึ้นไปยิงมันแล้วก็เก็บไดแต่ว่าค่อยกาตายคือเก่าจากนั้นก็ไปซุบค่อยอีกแล้วค่อยก็เกิดมาเกิดมาก็ลงเก็บเครื่องบอลเก่าอีกสามหอบแล้วลงอยู่บอลหอนหลังเก่านี่จากนั้นเพื่อนก็ออกลาเลยเพราะว่าเห็นตัวเองยิงคนไดมันก็เลยบบว่ามีความรู้สึกเก่งๆแน่แลนไปสักพักในที่สุดก็เห็นคนแล้วคลยจับปืนยิงเรียบร้อยดาวไปหนึ่งแต่ก็มีอีก คนกำลังแลนขึ้นเฮือนคอยแบบแลนขึ้นไปนำเลยแล้วก็จับปืนลูกซองอยิงต่มต,ม,ตมเรียบร้อยเก็บไปซองแบบซิวซิจากนั้นคอยกลับไปขี่สเก็ตบอร์ดลินลินแต่ก็มีคนไปยึดแอดอป เพื่อนบอกเอาเปิดจุดแบบนี้ก็ดีและแลนไปหาเลยคอยว่ากําลังแลนไปสวยแต่ว่าเราเก็บซองไปแล้วแลกก็มาขี่สลิงแต่ว่าขี่สลิงขี่กลับไปกลับมาเพื่อตัดมาบอลน,นี้เราก็เก็บไปอีกในที่สุดคอยก็เห็นคนแล้วก็ไปยิงสวยเราจนได้และก็ได้หนึ่งคิวจากลาดเรือโบกอกจังวานีกาลังพันยาอยู่ด,ดีเอา้ามีคนลอยลังเสยแล้วเพื่อนกระตังไอวอซุปอีกทีเกิดมาเก็บคลองเป็นทีเรียบร้อยดีไปหาเพื่อนแล้วก็เห็นคนแล้วก็ยิงสวยๆกันหนีสวยๆกัน,น,กนได้คิวหนึ่ง ลอยแล้วการยังเหลือตัวสุดท้ายคอยเลยแบบยิ่งสวยเปื่อ,อนนีชนะได้ที่นึงเลย